เหนื่อย
รวมพลังเลยโอ้ย
เหนื่อย
เอาเร็วนี้จะออกไหมเนี่ยวิดีโออัดอยู่
อ่ะเร็วๆ เอ้ยจะออกแล้วจะหลุดแล้วจะหลุดแล้ว ยกแขนขึ้นเอาแขนขึ้นเอ้ยเร็วๆเอ้ย
โอ้ยแดง
เอ้ยเร็วเอ้ย
ไม่เอาแล้ว
ไม่เอาแล้ว
เอาขาขาด้วย
เอาเคลียร์เคลียร์ออกนิดหน่อยเอาเคลียร์ออกเคลียร์ออก
เร็วถีบเนี่ยจะออกแล้ว
แล้วเห็นปะ
เฮ้ยแน่ เอาอีกนิด
อ่ะเร็วขึ้นแล้วเร็วๆจะแตกแล้วเร็วๆเอาขาขึ้น
ขึ้นเร็วขึ้นเร็วขึ้นเร็ว เอาแขนยกแขนนี่เลย
เร็วเร็ว
ไม่เอา
เอ้ยไหวเปล่า
เอาแขนทีละข้างก่อน
แขนเอาแขนขึ้นมา
แขนโผล่ข้างบนแขนเอาข้างบน
ปานพยายามยกแขนเร็วยกแขนเร็ว
แขนข้างนี้ก่อนแขนข้างนี้
เอาแขนขึ้นมา
สุดจะลุ้นกันหลายคนเหลือเกิน
อ้าวอ้าว อ้าว ทีอย่างนี้มันเรียกว่า
อ่ะ แขนมันอยู่ตรงนี้เองอ่ะ
เออแขนอยู่ตรงนี้เองเนี่ย
เนี่ยแขนเนี่ย
ไหนโผล่ดิโผล่ทีละข้าง
อ่าแขนโผล่เอาแขนโผล่ทีละข้าง
เออเห็นไหมขึ้นแล้วเห็นไหมเร็วๆ
เออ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 
เออเร็วเออ เออ
หนึ่ง
เออ
เออ
เออเร็ว
เอาแขนข้างนี้ก่อนไม่ได้เหรอ
หนึ่ง
เอาแขนขวาก่อนไม่ได้เหรอ เอาแขนนี้ก่อนไม่ได้เหรอเนี่ยแขนตรงนี้เองเนี่ย
เดี๋ยวฟังเฮียอิงบ้างดิ
เออ
เออได้ได้อ่าอ่า อ่า
เอ
มันคืนจากหลุม
อ เอาแล้วเว้ยตัว
มันคืนจากหลุมแล้วเว้ย
ตัวใครตัวมันแล้วเว้ย
ออกมาเร็วออกมาเร็ว
เออเอาออกเองเก่งเว้ย
ออกมาเร็ว
เหมือนหอย
เฮ้ยเร็ว
เหมือนหอยทะเลแล้วเว้ย
เร็วเออ
เออค่อยๆไปเออปัดออกปัดออกเออ
มือสั่น
เอาให้หมดเร็วเออ
มือสั่นมือสั่น
เออค่อยๆ
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
เอา
ขึ้นมาเร็วเร็วโอ้ยไม่เอาไม่เอา
เฮ้ย
มันมันจะเฟี้ยงมันจะเฟี้ยง
ติดกล้องเร็ว เองเองเอ้ยไม่ใช่ปั่น
ปานปานยายาปานยาแล้วไม่เอา
เร็วเร็วเร็วขึ้นมาเร็วขึ้นเร็วถ่ายอยู่เร็ว
ช่วยหนูอ่ะ